ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. <coughs> ມາແລ້ວນາງເອກ ມາແລ້ວໄຟຟ້າ ນາງເອກມາແລ້ວ. <laughs> ມາແລ້ວ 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 ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ໄອ້ໂລດ ຍິນດົນຕີບໍ່ ໄຟຟ້າ? ຍິນບໍ່ດົນຕີນະ? ຍິນບໍ່ໄອ້ໂລດ? ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ໄຟຟ້າ ດົນຕີເອື້ອຍ Lanoy ຍິນບໍ່? ດັງໂພດຫວາ ຫຼືແນວໃດ?
สบายดีเด้อ สบายดี สบายดีหมดทุกคน สบายดีอ้ายโหลด สบายดีอ้ายกะลอง สบายดีไข่ฟ้า สบายดีโจ้ อรพลบ่ <laughs> สบายดีเด้อ สบายดี สบายดี สบายดีอ้ายถือคำไร สบายดี สบายดีเนาะ <coughs> สวัสดี บ่าวไข่ฟ้าก็สบายดีอ้ายโลด ถือกำไรก็สบายดีอ้ายล่าบ่ <laughs> สบายดีสาวล่าติ <laughs> สบายดี สบายดี บ่าวไข่ฟ้าก็ถือกำไร สวัสดีครับเนาะ ถือกำไรก็สบายดีโจ้ เพิ่นว่า บ่าวไข่ฟ้าก็ว่าพอดีแล้ว โดนหนาว่าซั่น แม่นบ่ พอดีบ่ อ้ายโหลดก็ว่าพอดี พอดี โอเค โอเค คันพอดีนะ ถือกำไรก็ว่า ยับไป ยับไปครับ ม่วนๆ <laughs> มาเต้นอีกแล้วเด้อมื้อนี้นะ มื้อนี้อยู่ห้องวัตถุโบราณอีกแล้ว อยู่ห้องนั้นเขาเจ้าเปิดเพลงดัง Lanoy ก็เลยย้ายมาห้องนี้ แม่น แม่น บ่าวไข่ฟ้า แม่น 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 ถือกำไรก็สบายดีอ้ายโหลดเด้อ เพิ่นว่าเนาะ อ้ายกะลองอะ อ้ายกะลอง กินข้าวแล้วบ่ ทุกคนกินข้าวสวยแล้วบ่ Lanoy กินข้าวแล้ว กินข้าวกับปลากระป๋องมื้อนี้นะ ปลากระป๋อง กับปลากระป๋องมื้อนี้นะ ลูกฟ้อนได้ว่าซั่น <laughs> ไข่ฟ้าฟ้อนได้ว่ะ <laughs> ฟ้อนบ่เป็น <laughs> มาฟ้อนซ่อยแม่ไข่ฟ้า มาฟ้อนซ่อยเด้อ มาฟ้อนซ่อย <coughs> กินข้าวเที่ยงแล้วหวาไข่ฟ้า กินข้าวกับอีหยัง ข้าวกับอีหยังเนาะ <laughs> Hi Dukashi, hi, hi. Happy ho, happy to. Good afternoon all. Good afternoon to Idukashi. Thank you so much. ดนตรีนี่ไผๆ กะเอามาบ่อนนี่ละ อี แม่นบ่ไข่ฟ้า แม่นๆ เนาะไข่ฟ้าเนาะ กินข้าวเช้า <laughs> ข้าวเช้าอะ สบายดีวีโว สบายดีสาวซำเหนือ สบายดี สบายดี สบายดีสาวเชียงขวาง สบายดี สบายดีเด้อ สบายดี สวัสดี อ้ายแก้วหลองมาเด้อ ข้าวมันไก่อารมณ์ดี <laughs> แม่นบ่อ้ายแก้วหลอง ข้าวมันไก่อารมณ์ดี เดี๋ยวมาเอานำ Lanoy เด้อ ข้าวไก่น้อยอารมณ์ดีนะ อ้ายจงฮักกะสบายดี Lanoy สบายดี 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 พี่ระวีกะสบายดีจ้า สบายดี สบายดี อ้ายจงฮัก สบายดีพี่ระวี สบายดีทุกคนเด้อเนาะ บ่าวไข่ฟ้ากับพี่ระวี สบายดีเจ้า เพิ่นว่า พี่ระวีก็ส่งเลิฟๆ มาให้ อ้ายอาจก็ว่าสบายดี สบายดีบ่าวอาจ กินข้าวสวยละบ่ พี่ระวี พี่บ่าวอาจ กินข้าวสวยละบ่ มาแล้วก็เลิฟๆ ให้ Lanoy แด่เด้อเนาะ กดเลิฟๆ ให้ Lanoy แด่ พี่วรยุทธ สบายดี สบายดี สบายดีเด้อ สบายดี สวัสดีทุกคน สบายดี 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 กินข้าวแล้วบ่ บ่าวไข่ฟ้าก็สบายดีบ่าวอาบ พี่ระวีกับบ่าวไข่ฟ้า สบายดีเนาะ สบายดี สบายดีเด้อ สบายดี สบายดี พี่ระวีก็สบายดีบ่าวไข่ฟ้า เพิ่นว่า บ่าวอาบก็สบายดีบ่าวไข่ฟ้าเด้อเนาะ ฟ้าก็สู้ๆ พี่อ้ายทัดก็ว่า กินข้าวแล้วหวา จะนอนสักพักหน่อยเลย บ่ได้นอนแล้ว <laughs> อีก 2 มื้อแล้วเด้อ บ่ได้นอน <laughs> อ้ายทัดนอนก็ได้เด้อ อ้ายทัดเด้อ นอนก็บ่เป็นหยังเด้อ นอนพักผ่อนเด้ออ้ายทัด บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง อ้ายวีโวเฮาก็ว่าสวัสดีที่รัก โหลดแก้วหลองและไข่ฟ้า สบายดี พี่รักบ่ สบายดีพี่รัก อ้ายแก้วหลอง แล้วก็บ่าวไข่ฟ้านำเด้อ เพิ่นว่าเนาะ สบายดี สบายดีเนาะ บ่าวไข่ฟ้าก็บ่าวอาบยาวๆ เพิ่นว่า <laughs> พี่ระวีก็สบายดีบ่าวอาบ อ้ายวีโวกับพี่ทัศน์ สวัสดีครับ อ้ายจงฮักก็สบายดีคุณทัศน์เนาะ สบายดี สบายดี พี่ระวีกับบ่าวอาบ สมน้ำทองก็สบายดี Lanoy โดย สบายดี สบายดี บ่าวไข่ฟ้า วันนี้ผมเป็นคนที่สอง เลิฟครับ ขอบคุณครับ บ่าวไข่ฟ้า <laughs> ได้ Lanoy ก็ไปเบิ่งเพลงให้เจ้าคนที่สองคือกันเด้อ คนที่หนึ่งซั่นบ่จัก <laughs> ไอ้เวลก็มาเป็นกำลังใจให้เด้อ ขอบคุณครับเนาะ บ่าวอาบก็สบายดี บ่าวปัญญา บ่าวปัญญายังบ่มาติ ไอ้เวลวีก็ว่า ไอ้จงฮักก็สบายดีคุณปัญญา วีโว่นี่บ่คุณปัญญา <laughs> หรือผู้ใดเนาะ พี่ละวีก็ว่า สม ยายสม สวัสดีครับ บ่าวไข่ฟ้าว่าจงฮัก ไอ้จงฮักสบายดีเนาะ บ่าวอาบก็ส่งบ้านมา ผู้ใดยังบ่ฮู้จักบ่าวอาจก็ไปเยี่ยมไปยามบ่าวอาจได้เด้อเนาะ บ่าวอาจก็อยู่ฝั่ง สปป. ลาว คือ Lanoy นี่ล่ะเนาะ สมน้ำทองก็สู้ๆ ไอ้จงฮักกับบ่าวไข่ฟ้าสวัสดีเนาะ <laughs> ไอ้วีโว่ก็สาว Lanoy อารมณ์ดีมากครับ แม่นละครับ <laughs> หัวอยู่นี่แหละมืดมือ <laughs> สมน้ำทองก็เลิฟๆ มาเนาะ ไอ้โหลดกินข้าวแล้วบ่ไอ้โหลด เถียงนาน้อยคอยนางมาแล้ว บ่าวไข่ฟ้าเนาะ คนสวยเลิฟ 18 แล้วบ่ เลิฟ 8 แล้ว <laughs> ขอบใจ ขอบใจไข่ฟ้า สาวเปิ้ลท่าแขกก็สบายดี Lanoy โดย สบายดี สบายดี สวัสดี สบายดีเด้อเนาะ ขอบใจเด้อ มาให้กำลังใจ Lanoy เนาะ ขอบใจหลายๆ เนาะ ไอ้เวลเราอยู่กะเลิฟ ไอ้วีโว่กะจำได้อะเปล่า FC คนนี้ ไอ้ปัญญาละสิ วีโว่นี่แม่นบ่ <laughs> บ่ฮู้ บ่ฮู้ ถ้าผิดก็ขอโทษเด้อเนาะ ทาวเวอร์ ทาวเวอร์ แอป แชนแนล โอ้ย ส่งอีหยังมาเนอะ ลำน้องเนาะ ลำน้องบ่ อันใดเนาะ ไฮ <laughs> เถียงนาน้อยก็เลิฟ 30 บวก 1 แล้ว ขอบคุณครับ สาวเปิ้ลก็สบายดีรอบวงเด้อ รอบบ้านเด้อเนาะ เถียงนาน้อยก็สาวเปิ้ลท่าแขกสบายดีเนาะ บ่าวอาบก็สบายดีสาวเปิ้ล เห็นบ่ ผู้ใดยังบ่ฮู้จักบ่าวอาบสาวเปิ้ลก็ไปทักทายสบายดีได้เด้อ บ่าวไข่ฟ้านี่ พี่วรยุทธนี่ ไปทักทายสบายดีกันได้เด้อเนาะ ถ้าผู้ใดยังบ่ฮู้จักฮักแพงกันเนาะ ไอ้ทำไรนี่ พี่ทำไรนี่นะ ไอ้บ่าวโลดอินลาวนี่ ไปทักทายสบายดีกันได้เด้อเนาะ ไอ้ดูถือว่ามาแต่โดนแล้วละบ่ Lanoy คนผู้งามคิ้วตก <laughs> โอ้ บ่แม่นคิ้ว <laughs> ขอโทษนะ คิ้วตก คิ้วตกอยู่ไส คิ้วดำบ่นี่ไอ้ทูทู บ่าวอาบก็ส่งบ้านมา ผู้ใดยังบ่ไปบ้านบ่าวอาบก็ไปทักทายสบายดีได้เด้อเนาะ <laughs> สาวเปิ้ลก็เลิฟๆ มา เปิ้ลก็เลิฟๆ มาเนาะ <laughs> บ่าวไข่ฟ้าก็ว่าจำได้บ่ Lanoy จำได้แล้ว เถียงนาน้อยคอยนางนี่บ่าวไข่ฟ้าเนาะ วีโว่กับผมอยู่ไทยครับ ขอบคุณครับ Lanoy อยู่ลาวครับ <laughs> Lanoy ก็ อ้า ฮู้เสยเลย ฮ่าๆ เถียงนาน้อยก็เลิฟๆ ไอ้แกลองก็สบายดี ไอ้วีโว่เนาะ วีโวก็สบายดีอ้ายบุญโฮมครับ เถียงนาน้อยก็เลิฟๆ มา วีโวก็นานๆ ที นานๆ มาที แม่นแหละ ไปลี้อยู่ตลอดเนาะ วีโวเฮาเนาะ สาวเปิ้นก็ว่าสบายดีบ่าวอาบ เพิ่นว่า สบายดี สบายดี สบายดีเด้อบ่าวอาบเด้อเนาะ เถียงนาน้อยกับบ่าวไข่ฟ้าเองเด้อครับ ฮู้แล้วครับ เถียงนาน้อย <laughs> บ่าวอาบก็ส่งบ้านมาเนาะ บ่าวไข่ฟ้าไปเติมให้บ่าวอาบเด้อเนาะ บ่าวอาบกับบ้านยังน้อยอยู่เนาะ เวฟก็เลิฟๆ บ่าวไข่ฟ้า อ้ายวิรยุทธ์ก็หัวมาเนาะ จงฮักก็ว่าสงสัยหล้าน้อยกินตำหมากสว่างใส่โออิชิเนาะ เพิ่นค่อยอารมณ์ดีกะด้อ <laughs> แม่น <laughs> ขึ้นตอนสวยมื้อละเนาะ ตอนแลงหล้าน้อยสิไปตีดอก ย้านบ่มีเวลาไลฟ์อะ <laughs> อ้ายทัดก็ว่าสบายดีครับคุณวีโว บ่าวไข่ฟ้าว่าจำได้เนาะ ฮ่าๆ จำได้แท้ อ้ายเอกมาแล้ว อ้ายเอกคนหล่อ สบายดีครับเพื่อนๆ ทุกคนเนาะ สาวเปิ้นก็สบายดีบ่าวไข่ฟ้านี่ ไปจับไม้จับมือสาวเปิ้นให้เด้อเนาะทุกคนเนาะ บ่าวไข่ฟ้ากับอ้ายปัญญา สวัสดีครับเนาะ <laughs> อ้ายทูทูก็ว่าไปเอิ้นอยู่นำสาวโซนแต่มื้อเช้านี้ ตอนเพิ่นก็ยังบ่ทันลงฮ้านอยู่ครับ อยู่โทนขนาดสาวโซน ฮ่าๆ โอ้ อ้ายทูทูนี่ FC สาวโซนแน่นอน 100% เลย ไปเฝ้าเราตั้งแต่เช้าจนยามค่ำ จำค่ำจนจำสวยนะ อ้ายทูทูเนาะ <laughs> อ้ายบอกกับพี่เอกสวัสดีครับ อ้ายเอกก็สบายดี อ้ายคนป่า พี่วายุทธก็สบาย สวัสดีครับ บทเจ็บแล้วต้องจำบ่ สบายดีเนาะ อ้ายทัดก็ว่าสวัสดีครับหนุ่มเอก อ้ายบุญโฮม สาวเปิ้นก็สบายดีเถียงนาน้อยจ้า ตัวอีหยังวะ <laughs> อ้ายเอกก็สบายดีบ่าวทัด อ้ายจงฮักก็สบายดีคุณเอกเนาะ สบายดี สบายดี อ้ายเอกก็สบายดี อ้ายบุญโฮม อ้ายวีโวกับอ้ายทัด ได้อะไรทานเที่ยงครับ กินข้าวเที่ยงแล้วบ่ทุกคนเนาะ ถ้าผู้ใดยังบ่ฮู้จักบ่าวไข่ฟ้าก็ไปหาบ่าวไข่ฟ้าได้เด้อเนาะ ไปเยี่ยมไปยามบ่าวไข่ฟ้าเฮาให้ได้เด้อเนาะ บ่าวไข่ฟ้าอารมณ์ดีเฮา เพิ่นหาก็ปล่อยเพลงหมาดๆ เนาะ นางเอกมิวสิกงามขนาดเนาะ บ่าวไข่ฟ้าเนาะ <laughs> สาวเปิ้นก็เลิฟๆ มา ขอบใจเด้อสาวเปิ้น สาวเปิ้นกินข้าวแล้วบ่เนาะ อ้ายเอกก็ว่าสบายดีอ้ายปัญญา ขอตัวก่อนนะครับทุกคน นั่น ไปแล้วอ้ายปัญญานะ อ้ายจงฮักก็ลืมคุณบุญโฮม อ้ายทูทูแล้วบอก สบายดีครับ เพิ่นว่า <laughs> สบายดี สบายดีเนาะ อ้ายทูทูก็ว่า สบายดีครับ อ้ายจงฮัก บ่าวทัด สาวเปิ้ล สบายดี สบายดี เพิ่นว่า สบายดีเด้อทุกคนเด้อ กินข้าวเที่ยงหมดทุกคนละบ่ หล้าน้อยกินข้าวกับปลากระป๋องมื้อนี้นะ อ้ายทูทู ปลากระป๋อง ปลากระป๋องโลดแหละ ในมื้อนี้นะ อ้ายจงฮักกับอ้ายปัญญามาไว เข้มไว ตามเคยแหละเนาะ เพิ่นว่าแม่นละอ้ายปัญญา ฮอดโมงเฮ็ดเวียกแล้วบ่นี้ ยังอยู่อ้ายปัญญาเอ้ย หากะ 12 โมงปลายเนาะ หล้าน้อยก็เอาชั่วโมงหนึ่ง อ้ายทูทูยินดนตรีหล้าน้อยบ่ ยินเสียงพิณหล้าน้อยบ่ อ้ายทูทูก็สวัสดีครับ บ่าวไฟฟ้า เพิ่นว่า สาวเปิ้ลก็กินแล้วจ้า โอ้ แม่นบ่ แล้วเนาะ สบายดี สบายดี อ้ายพาเฮ็ดพาทำ สบายดี สบายดี สวัสดี เดี๋ยวหล้าน้อยสิพาทุกคนชมวัตถุโบราณข้างหลังหล้าน้อยเนาะ ใกล้จบแล้วหล้าน้อยสิพาทุกคนชม ถ้าผู้ใดยังบ่เคยเห็น หล้าน้อยสิพาไปเบิ่งเนาะ มาแล้วก็เลิฟๆ ให้หล้าน้อยเด้อเนาะ ขอบใจเด้อ อ้ายพาเฮ็ดพาทำ กินข้าวแล้วบ่ กินข้าวกับอีสังเนาะ อ้ายจงฮักก็ว่า บ่มีหมู่โจมก้น <laughs> อีกมื้อนี้ มื้อแล้วหล้าน้อย มีหมู่โจมก้นอีกมื้อแล้วหล้าน้อยเอ้ย แม่นหวา <laughs> อ้ายทูทูว่าบ่าวปัญญาไปแล้วหวา ขอสวัสดีตามหลังนะครับ เพิ่นว่าอ้ายปัญญา บ่าวไฟฟ้าก็วางบ้านมาเนาะ สบายดีเนาะ อ้ายต้น ต้นเน็ต เฮาก็หล้าน้อย แล้วก็เอาจับไม้จับมือ สบายดี สบายดี ต้นเนาะ สบายดีเด้อ สบายดี สบายดี ต้นก็สบายดีอ้ายทูทู เพิ่นว่า อ้ายพาเฮ็ดพาทำเฮาก็ว่า โอ้ เอาตัวช้างมาให้บ่ เอาตัวม้ามาให้บ่ เลขสิออกหยังน้อมื้อนี้เนาะ เลขสิออกหยังน้อมื้อนี้นะ <laughs> อ้ายกิตติเดช สบายดี สบายดี อ้ายกิตติเดช สบายดี สบายดี มื้อนี้ซื้อเลขหยังอ้ายกิตติเดช ซื้อเลขอีสังน้อมื้อนี้นะ ได้ยินเสียงพิณหล้าน้อยบ่ อ้ายกิตติเดช อ้ายต้นก็จับไม้จับมือเด้อ จับไม้จับมือยาวๆ กันเลยเด้อเนาะ อ้ายบรรณาแสนสุขกะพักเที่ยงแล้วบ่หล้าน้อย โดย พักเที่ยงแล้ว พักเที่ยงแล้วเนาะ กินข้าวแล้วบ่ อ้ายกิตติเดช อ้ายบรรณาแสนสุข กินข้าวกับอีหยังเนาะ มื้อนี้หล้าน้อยกินข้าวกับปลากระป๋อง เอาเสียงดนตรีลงอีกแน่ว่าซั่น เสียงดนตรีดังโพดว่ะ ได้บ่ ได้บ่ส่ำนี้น่ะ ไอ้เติ้งก็สบายดีบ้านนาแสนสุข แล้วก็จับมือไอ้ปัญญาก็สบายดีสาวหล้าน้อยและทุกๆคน เนี่ยไอ้ปัญญาตัวจริงเสียงจริงมาแล้ว ไอ้ปัญญาคนหล่อ ไอ้กิตติเดชว่า เอาเสียงดนตรีลงอีกจ้า ว่าซั่น ได้ละบ่ ได้บ่ส่ำนี้น่ะ ไฟฟ้าได้บ่ ดนตรีส่ำนี้น่ะ ดังโพดบ่หรือค่อยโพด ดังหลายก็บ่ได้ยินเสียงหล้าน้อยเนาะ ไอ้กิตติเดชได้ไหม ดนตรีนี่นะได้ไหม สบายดี คนบ้านๆ ทำบ้านๆ สบายดี สบายดี กินข้าวเที่ยงละบ่อ้าย กินข้าวเที่ยงละบ่ ไอ้กิตติเดชก็กินต้มปลาจ้า โอ้ เลขสิออกปลาบ่จัก ไอ้กิตติเดช เลขสิออกปลาบ่จัก กินปลาน่ะ <laughs> ไข่ฟ้าก็สู้ๆ บ่าวไข่ฟ้า โอ้ย บ่าวไข่ฟ้า speak เป็นภาษาอังกฤษเลยเนาะ Well done everyone who support <laughs> by to support Lanoy สาวเชียงขวาง Thank you so much บ่าวไข่ฟ้า Thank you so much. ไอ้ปัญญาก็สบายดี ไอ้กิตติเดช ไอ้ทัด ไอ้บุญโฮม ไอ้รัก บ้านนาแสนสุข เพิ่นว่า สบายดี สบายดี ที่มาเอาเลิฟๆ ให้หล้าน้อยนะ สาวเปิ้ลก็ส่งลิงก์มาให้เนาะ บ้านนาแสนสุขก็สบายดีบ่าวต้นเนาะ บ่าวต้นก็สบายดีไข่ฟ้าเนาะ บ่าวไข่ฟ้าก็พอดีแล้ว พอดีแล้วว่ะ โอเค ไอ้ทูๆ ก็ข้าวเที่ยงก็บ่ทันได้ยินดอก คาหาแต่แซวผู้สาวหล้าน้อย ย้านโรคกระเพาะถามหาอยู่ <laughs> แน่ๆ ไอ้ทูๆ หล้าน้อยฮู้ได้ว่าไปเฝ้าสาวโซนมืดมื้อหั้นน่ะ สาวสโหน บ่แม่นสาวโซน <laughs> สาวสโหน สบายดี K2 Channel สบายดี สบายดี สวัสดีเนาะ ผู้ใดยังบ่เคยไปหลิ้นบ้านไอ้ K2 เฮาก็ไปเยี่ยมไปยามบ้านเพิ่นได้เด้อเนาะ บ่าวไข่ฟ้าฮู้จักแล้วบ่ ไอ้จันศักดิ์สบายดี สบายดี ไอ้จันศักดิ์คนหล่อ สบายดี สบายดี กินข้าวแล้วบ่ สบายดีหล้าน้อย มาเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการครับ แม่นบ่ครับ สนุกบ่ครับ ม่วนบ่อ้าย ม่วนบ่ ม่วนบ่อ้าย บ่าวไข่ฟ้า thank you so much บ่าวไข่ฟ้า thank you เนาะ ผู้ใดยังบ่ไปเยี่ยมไปยามบ่าวไข่ฟ้าก็ไปเยี่ยมไปยามบ่าวไข่ฟ้าได้เด้อ ไปจับไม้จับมือกับบ่าวไข่ฟ้าคนหล่อเฮาได้เนาะ บ้านนาแสนสุขก็สบายดี อ้ายจงฮัก ไอ้ทูๆ ก็สบายดีบ้านนาเนาะ อิดูกาชิก็เลิฟๆ อิดูกาชิ thank you so much.
คนบ้านนา บ้านๆนาเฮาก็ อ้ายต้น สบายดีเนาะ คนบ้านๆ เฮาก็ อิดูกาชิ Thank you so much อิดูกาชิ นี่ผู้ใด บ่าวไข่ฟ้าฮู้จักอิดูกาชินี่ละบ่ ถ้ายังบ่ฮู้ก็ไปบ้านอิดูกาชิเด้อ ไข่ฟ้าเด้อ เพิ่นก็ตอนเอื้อยหล้าน้อยไลฟ์สด เพิ่นก็มาเฝ้าเอื้อยหล้าน้อยคือกันได้นี่นะ แต่นี่บ่ฮู้ภาษากัน <laughs> ไปเยี่ยมเพิ่นเด้อเนาะ Oh, thank you so much. I am out, sister. Next time again. Okay, nice see you again. Thank you so much, Idukasi. See you again. บ่าวไข่ฟ้าก็ว่า อ้าย K2 Channel สวัสดีครับเนาะ อิดูกาชิ Thank you so much. ไข่ฟ้าไปหาอิดูกาชิเด้อเนาะ สาวเปิ้นก็ยาวไป ยาวไป บ้านนาแสนสุขก็สบายดี อ้ายคุณปัญญา เพิ่นว่าสบายดีเนาะ อ้ายกิตติเดชก็เหมารวมเลย อ้ายต้น บ่าวรัก คุณปัญญา คุณบุญโฮม บ้านนาแสนสุข สวัสดีครับ เพิ่นว่าเนาะ สบายดี สบายดี คนบ้านๆ ก็วันนี้มาทันครับ <laughs> โดย ขอบคุณครับ <laughs> อ้าย K2 ก็ดนตรีม่วนๆ นะ ม่วนๆ บ่อ้าย เพลงบ่มีลิขสิทธิ์เด้อนี่นะ <laughs> ดนตรีบ่มีลิขสิทธิ์เนาะ บ่าวแก้วก็เลิฟ 15 โอ้ thank you บ่าวแก้ว ลงแล้วบ่เจ้าน่ะ ไปพอกคะนาแล้วละวะ เมาพอกคะนาอยู่ บ่ได้ลม FC เพิ่นเมาลม FC อยู่บ่แล้วจักเทื่อ พอกคะนาหั่นน่ะ <laughs> เนาะ บ่าวแก้วเนาะ สบายดีอ้ายเงาะป่า อ้ายเงาะป่าก็ว่าสวัสดีครับ ตัวแทนจากอ้ายจงรักเด้อครับ ขอบคุณครับ อ้ายเงาะป่า อ้ายทูทูก็สบายดี อ้ายกิตติเดช อ้ายกิตติเดชก็คนบ้านนาแสนสุข สบายดีเนาะ บ้านนาแสนสุขก็สบายดี อ้ายต้น อ้ายปัญญาก็สบายดี บ่าวไข่ฟ้า บ่าวโลนำเด้อเนาะ บ่าวแก้วก็ว่าเสียงดนตรีเอามาแต่ไสหล้าน้อย อันนี้ต้องถามบ่าวไข่ฟ้าเด้อ อันนี้เป็นเครดิตของบ่าวไข่ฟ้าเด้อ บ่าวไข่ฟ้าเอาให้ ถามบ่าวไข่ฟ้าเด้อ บ่าวแก้ว ดนตรีม่วนๆ ดนตรีบ่มีลิขสิทธิ์เด้อ ยาวเลย บักหลายๆ <laughs> อ้ายบ้านๆ ก็อ้ายกิตติเดช สบายดีเนาะ สบายดี สบายดี อ้ายปัญญาก็ว่าบ่าวแก้ว ปากซัน สบายดีเนาะ บ้านนาแสนสุขก็สบายดี อ้ายกิตติเดช เพิ่นว่า อ้ายทูทูก็สบายดี บ้านนาเนาะ นี่บ้านบ่าวแก้ว บ่าวแก้ววางบ้านมาแล้วเด้อเนาะ ถ้าผู้ใดยังบ่ฮู้จักบ่าวแก้วก็ไปหลิ้นไปยามบ้านบ่าวแก้วให้เด้อเนาะ บ่าวแก้วคนปากซัน บ่าวแก้วคนหล่อนี่นะ <laughs> สิได้เมียแล้วแฮงดุมันได้เพิ่นน่ะเนาะ บ่าวแก้วเนาะ เฮ็ดนาหลายๆ เด้อ ข้าวหลายๆ ไปแต่งเมียเนาะ กิตติเดชว่าใส่หูฟังเสียงดนตรีดังแฮงอยู่เนาะ ลงอีกนิดว่าซั่น โอเค ได้บ่อ้าย ได้บ่อ้ายกิตติเดช อ้ายเงาะป่าก็ว่าสวัสดีครับคุณปัญญา อ้ายปัญญาก็กินข้าวกับปลากระป๋องโรซ่า ไปไฮ่ไปนากับปลากระป๋อง แม่น หล้าน้อยก็กินข้าวกับปลากระป๋องโรซ่ามื้อนี้นะ สาวเปิ้ลก็สวัสดีครับ บ่าวแก้วเนาะ คนบ้านๆ ก็สบายดีอ้ายทูทู โอ้ย เป็นตาอยากฟ้อนเพลงนี้เด้ <laughs> อ้ายปัญญาก็สบายดีอ้ายรัก บ่าวแก้วก็สาวเปิ้ลสบายดี เพิ่นว่าเนาะ บ้านนาก็ว่าดนตรีย่อยอาหาร แม่นแล้ว ดนตรีย่อยอาหารเนาะ บ่าวเงาะป่ากับบ่าวสาวเปิ้ลท่าแขก สบายดี นี่ไปเยี่ยมไปยามบ้านสาวเปิ้ลให้แด่เด้อ ผู้ใดยังบ่ฮู้จักกันเนาะ จับไม้จับมือให้แด่เนาะ บ้านนาแสนสุขก็สบายดีครับ คุณเงาะป่า สบายดี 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 บ่าวแก้วก็วางบ้านมาเนาะ ถ้าผู้ใดยังบ่ฮู้จักบ่าวแก้วก็ไปจับไม้จับมือกันได้เด้อเนาะ อ้ายกิตติเดชก็อยากนอน อ้าว อ้ายกิตติเดชอย่านอนเด้อเนาะ อ้ายปัญญากับสาวเปิ้ลท่าแขกสบายดีเนาะ แก้วก็เลิฟๆ มา อ้ายกิตติเดชก็เลิฟๆ มาเนาะ อ้ายเงาะป่าก็สวัสดีครับ คุณบ้านนาแสนสุขเนาะ อ้ายโหลดก็ว่าเปิดเบาๆ พอตัวเองได้ยิน ว่าซี้ แม่นว่าอ้ายโหลดยังดังอยู่ว่ะ อ้ายโหลด ได้บ่ส่ำนี้น่ะ ได้บ่อ้ายโหลด สบาย สบาย สบายดี สบายดีเนาะ สบายดีพี่หนูปุ้ย สบายดี สบายดีเด้อเนาะ กินข้าวเที่ยงแล้วบ่ คนเนาะ ไปเนาะ บ่ ทำไมมันหมุนอะ